ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ day ที่ 22 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันเลยนะครับ60 ปีนะครับ ผู้ชายนะ เป็นชาวนาชาวสวนนะ เป็น farmer มา present with left eye pain with redness นะครับ 3 วันนะ อันนี้ก็คือมีปวดตาตาแดงระคายเคืองตา 3 วันนั่นเองนะ ตรวจร่างกายเนี่ยพบว่ามี corneal infiltration นะ ที่มีลักษณะพิเศษคือ feathering edge นะครับ และมีhypopyon ด้วยใน anterior chamber นะครับ ถาม diagnosis นะฮะก็จะมี keratitis ทั้งหมดเลยนะ เป็น Pseudomonas Nocardia fungal Chlamydia Acanthamoeba นะครับโอ้นี่ก็คือเป็น pathogen นะครับทั้งหมดเลย ที่เราควรรู้คืออะไรนะครับ Keratitis เนี่ยมันหมายความว่าเป็น inflame หรือ infection นะครับบริเวณ cornea นะครับ ดังนั้นเนี่ย cause มันก็จะมีได้ทั้งจาก inflame และ infection ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยที่มันออกข้อสอบก็จะเป็น infection นั่นแหละ และ keratitis ที่จาก infection เนี่ยเขาก็จะได้อย่างว่าเป็น corneal ulcer นั่นเองนะครับ ดังนั้น corneal ulcer เป็น subset นะ อันนี้เดี๋ยวจะพูดเรื่องที่หลักๆที่เราควรรู้ก็จะมีแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองนะ viral แบคทีเรีย fungus และก็ parasite นะ โดย parasite ก็รู้แค่ Acanthamoeba แค่นั้นก็พอละนะครับ มีแค่ 4 อันนะ แต่ละอันคืออะไรบ้างนะ ของไวรัสนะจะพูดหลักๆ ก็จะเป็นแค่ herpes simplex นะที่เป็น most common นะครับ herpes simplex keratitis นะ เชื้อก็คือเป็น HS type 1 นะครับ HSV type 1 ใช่ไหมมันก็ เคยมี infection เก่าใช่ไหมแล้วมันก็ไป อยู่ใน trigeminal nerve ganglia ใช่ไหมครับ ทีนี้พอมันเกิด reactivate ขึ้นมา มันก็ พอมา involve ที่ cornea ก็เป็น herpes simplex keratitis ขึ้นมาได้นั่นเองนะ การ diagnosis เนี่ย อันนี้ต้องย้อม ตัวของ fluorescein นะ นี่มันก็จะเห็นเป็นติดสีเขียวใช่ไหมครับ มันก็ จะเห็นลักษณะเป็น dendritic นะ หรือเป็นก็คือเรียกว่าเป็นแขนงแขนงนะครับ อันนี้จะค่อนข้างชัดแหละออกมาคือตอบได้แน่นอนนะ หรืออีกแบบหนึ่งเป็น geographic geographic หมายถึงอย่างนี้เหมือนแผนที่โลกอะนะครับนึกเหมือนแผนที่โลกนะ เหมือนลูกโลกเรานะครับ โดยที่เขียวๆก็เป็นแผ่นดินแต่พวกนี้นะครับ เนี่ยออกมาอย่างนี้ก็คือแบบมองตอบเลยนะครับ การทรีทเมนต์ก็คือ ให้ topical นะ และมักจะต้อง need systemic acyclovir ด้วยนะครับอันเนี้ย ทั้ง topical และ oral acyclovir นะครับผม ต่อมาเป็น bacterial keratitis อันนี้เป็น most common ของ infection นะครับ keratitis นะครับ โดยเชื้อที่ most common ก็จะมีอยู่หลักๆ3ตัว Staph aureus นะครับ Strep pneumo นะครับผม และก็ Pseudomonas นะครับผม risk อะไรบ้างนะอาจจะเป็นอาจจะมี trauma นะครับ ก็ทำให้เป็น corneal ulcer ได้ หรือ ใช้ contact lens use นะครับบางทีแบบ ใส่ contact lens แล้วอ่ะนอนหลับไปไม่ได้ถอดออกอะไรเงี้ย โดย contact lens ก็จะ relate กับ Pseudomonas aeruginosa มากเลยนะ contact lens เนี่ยมันจะ relate กับ 2 อย่างนะคือ 1 Pseudomonas กับ 2 คือ Acanthamoeba นั่นเองนะ Acanthamoeba มันเป็น parasite นะครับอ่ะโดย clinical onset ก็จะเป็นแบคทีเรียมันก็จะ acute ใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าตรวจร่างกายลักษณะของ corneal ulcer เนี่ย ลักษณะ infiltrate มันจะค่อนข้าง well circumscribed ขอบเขตชัดเจนนะ ครับ treatment นะครับ ใช้เป็นถ้าในรายที่ไม่ได้เป็นมากก็ใช้แค่ topical broad spectrum antibiotic นะครับผม ถ้ารายที่เป็นมากอาจจะต้อง need ตัวของ IV นะ และอาจจะต้องมีการ surgical debridement นะครับ ส่วนต่อมาเป็น fungal keratitis นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เกิดจากอะไรเป็น vegetative trauma หมายถึงว่าอาจจะเป็นชาวนาชาวสวนอะไรพวกนี้นะ มีโดนใบไม้บาดตาอะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นในทางการเกษตรพวกนี้นะครับ ลักษณะ clinical มันจะค่อนข้างช้านิดนึงครับ chronic แล้วก็ slow progression อาจจะเป็นหลักสัปดาห์ได้นะครับ ถ้าเกิดมาหลักสัปดาห์ก็ไม่น่าใช่แบคทีเรียแล้วแหละ น่าจะเป็น fungus เพราะว่ามันค่อนข้าง slow progression นะครับ ลักษณะที่สำคัญคือตัว infiltration ของ cornea เนี่ย มันจะตรงบริเวณขอบนะ สังเกตว่ามันจะเป็นปุยๆนะครับหรือเขาเรียกอย่างเป็น feathering นะครับ feathering edge นะครับขอบมันจะไม่ค่อยชัดนะ เป็นปุยๆนะ หรือบางทีเขาเรียกเขาว่า satellite คือมันมีเหมือนเป็นcenter lesion ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น peripheral lesion กลมๆกลมๆออกไปออกไปเนี่ย อันนี้เขาเรียกเป็น satellite lesion นะ ก็คือมี central lesion อันตรงกลางอยู่ แล้วก็มีอันเล็กๆเป็นหย่อมๆรอบๆอะไรพวกนี้นะครับ treatment ก็ให้ topical anti fungus นั่นเอง ในรายเป็นมากก็ต้อง debridement อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนนอกจาก treat ตัว specific treatment แล้วครับก็ยังมี treatment ที่โดยรวมๆของทุกทุกอันเลยนะครับ ก็เนื่องจากมีการ pain ใช่ไหมครับ เราก็ต้องให้เนื่องจาก pain เนี่ยมันเกิดจาก ciliary spasm นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องให้ cycloplegic drug ด้วย ในนี้ก็ให้ atropine นะ เพื่อทำให้ ciliary muscle มัน relax จะได้ลดอาการปวดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือปิด eye shield ได้แต่ห้าม pressure pad นะเพราะว่างั้นเนี่ยการ infection เนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นได้นั่นเองนะครับอ่ะเราดูโจทย์เราปุ๊บปุ๊บนี่เป็น farmer ก็ risk factor ก็มาหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ลักษณะ corneal infiltration มี feathering edge ก็จบเลยใช่ไหมครับ ตอบเป็น fungal keratitis นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับสั้นๆ ถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย สามารถสอบถามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับในตะลุยโจทย์ NL2 ครับ Day 23สำหรับวันนี้สวัสดีครับ